เอาละครับ ตอนนี้ก็คือขั้นตอนแรกของกระบวนการ 21 days ฟังให้ดีๆนะฮะ ขั้นตอนนี้อย่างที่บอกมาแล้วว่าเราจะต้องเกิดจากเรื่องผิดข้องหมองใจหรือทะเลาะกันก่อน เมื่อเกิดการทะเลาะโป๊ะสิ่งที่คุณจะต้องทำคืออยู่จะต้องหายตัว หายตัวหมายความว่าไม่มีการติดต่อ ไม่มีการโทรศัพท์ ถ้าใครก็ตามที่อยู่บ้านเดียวกัน ขั้นตอนนี้จำเป็นต้องแยกกันนะครับ ไม่สามารถแยกห้องได้นะ ผมย้ำอีกทีต้องแยกกัน ในกรณีบางกรณีที่อยู่บ้านเดียวกัน สุภาพสตรีอาจจะไปอยู่บ้านคุณพ่อคุณแม่ อาจจะ ถ้าเรื่องใหญ่มากก็อาจจะต้องทำการย้ายออก เพื่อให้มันเกิดช่องว่างระหว่างกัน ช่องว่างจำเป็นมากมิใช่อยู่บ้านเดียวกันแต่อยู่คนละห้อง อันนี้ไม่โอเค หรืออยู่เตียงเดียวกันแต่ละหันหลังชนกัน อันนี้ก็ไม่โอเค เพราะมันจะไม่ได้ผล เมื่อเราเข้าสู่ช่วงนี้ ช่วงนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่า no contact หรือ clean breaks up เราจะดำเนินช่วงนี้ไปอย่างน้อย 5-7 วันนะครับ ซึ่งไม่ตอบไลน์อ่านเฉยๆ ไม่รับสายสามารถบล็อกเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ แต่ช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นให้เปิดเอาไว้ เมื่อเราหายไป 5-7 วันเสร็จ สิ่งที่คุณจะต้องทำต่อไป เราเรียกว่า goodbye letter นะครับ หรือผมจะเรียกสั้นๆว่า GBL แล้วกันนะ GBL คือ goodbye letter เนี่ย มันใช้คำว่า letter มันคือจดหมายจริงๆ มันไม่ใช่ มันคือการส่งข้อความ นะครับ ส่งข้อความโดยการที่เราพิมพ์ในไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่จากที่ผ่านมาเราอ่านแต่ไม่ตอบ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 แต่จำได้ว่าบางกรณีสามารถตอบได้ถ้าเป็นธุระด่วนธุระที่มันเป็นธุระจริงๆ และคราวนี้พอผ่านไป 5-7 วัน เราจะส่งข้อความประมาณนี้ไป ซึ่งข้อความนี้มันจะบ่งบอกถึงความรู้สึก เราต้องการให้เขารู้สึกนะ บ่งบอกว่าเราเนี่ยเข้าใจเรื่องทุกอย่างแล้ว แล้วเรารู้สึกว่าตอนนี้เราจะต้องหันกลับมารักตัวเอง แล้วก็ move on เพราะเวลาเขารู้ว่าคุณ move on จริงๆ อย่างที่ผมบอกมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก คุณต้องเขียนประมาณว่าขอบคุณที่เราได้ร่วมชีวิตกันมา ขอบคุณในสิ่งนั้นนั้นที่คุณทำให้ แล้วเราหวังจากหัวใจของเราว่าจะมีแต่สิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นกับคุณต่อจากนี้ในวันที่ไม่มีเราแล้ว แล้วจบด้วยโชคดีค่ะ แค่นี้เตือนนิดนึงนะขอร้องอันนี้ขอร้องนะอย่าบรรยายยาวมาก เพราะมันไม่มีประโยชน์ การบรรยายยาวมากเหมือนกับเราไปด่าเขาอีกอะเหมือนกับเราไปเรียกร้องจนเกินไปหรือบางคนแบบทวงบุญคุณอย่างเงี้ยอย่างนี้ไม่โอเค ยิ่งให้มันสั้นได้ใจความทำให้เขาไปมโนต่อ นี่คือสิ่งที่เราต้องการให้เขารู้สึก พอหลังจาก Goodbye Letter ส่งไปแล้วนะฮะ 5 วันถึง 7 วัน ถึงเวลาหายต่อแล้ว แล้วในช่วงหายต่อเนี้ยมันก็จะเป็นช่วงที่คุณจะต้องพัฒนาตัวเอง เรียนรู้ตัวเอง สร้างพลังในใจของตัวเองให้ได้ สิ่งที่ห้ามทำผมพูดไปแล้วจาก lesson ที่แล้ว สิ่งที่ควรทำก็พูดไปแล้วจาก lesson ที่แล้วไม่ว่าจะเป็นการโพสต์โซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นการเอาตัวเองออกไปหากิจกรรมจริง ๆ เพราะการสร้างภาพพจน์ในโซเชียลมีเดียมันเป็นสิ่งที่เราทำให้เขาเห็น แต่ you จะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อตัว you เองด้วย ลดความกดดันของชีวิต ให้นึกถึงเสียงผม กลับมาดูคลิปผมแล้วบอกกับตัวเองว่าฉันทำตรงนี้เพื่อจุดหมายอะไรบางอย่าง เราไม่ได้เลิกกันนะ แต่เราทำเพื่อให้เขากลับมาและให้เขาดีกว่าเดิมเท่านั้นเราถึงจะโอเคสำหรับความสัมพันธ์ครั้งนี้ในอนาคต